หากว่าเรื่องนี้มันเป็นความจริงขึ้นมาก็แปลว่า ยูเครนนั้นได้มีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับไปใช้ในภารกิจนั่นคือการไปปกป้อง พื้นที่แนวหน้าอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชม คือการสอยเครื่องบินแบบซูสามสิบสี่ร่วงได้เนี่ยก็แปลว่า เอฟ สิบหก นั้น มันบินไปยังพื้นที่แนวสนามรบในแนวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ หลายเดือนที่ผ่านมานี้ครับ เครื่องบินแบบซูสามสิบสี่นะครับมักจะมีการตื่นตัวเอง จะไม่ปล่อยให้ตนเองนั้นไปอยู่ภายใต้ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั่นก็คือระบบ แพ็ก สอง แพทอตฮะที่มาจากฝั่งของอเมริกาหรือแม้แต่พันธมิตรส่งให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อครับ ข่าวนี้ก็หายกันไปนานครับหลายสัปดาห์ ในแง่ของการสู้รบกันครับในแถบของสนามรบ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้ก็ ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะ ว่ายูเครนเนี่ยเขาเสียดินแดน หลายจุดนะครับให้แก่กองทัพรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียนั้นก็มีการโหมกระพือนะอย่างหนักมาก ไปตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในแคว้นดอนบัสนะครับก็จะประกอบไปด้วย โดเนสกับลูฮัน ลูฮันเนี่ยน่าจะเสียมากหน่อยในขณะที่โดเนสเนี่ยซึ่งมองว่า เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญนะครับที่ทหารรัสเซียเนี่ยก็ได้มีการทุ่มเททรัพยากรต่างๆมาอย่างมากมายครับต้องการจะยึด เมืองสำคัญหลายแห่งที่มองว่าเป็น junction หรือว่าเป็น hub ในการขนส่งยุทโธปกรณ์ด้านการทหารอาวุธ จากแนวหลังขึ้นสู่แนวหน้าทีนี้รัสเซียเนี่ยก็ได้มีการแยกกองกำลังต่างๆนะครับบุกเข้าไป ในช่วงที่ทหารยูเครน ก็ถือว่าอ่อนล้าฮะ ตลอดสงครามที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีกำลังพลที่น้อยกว่า เน้นแต่เพียงการใช้อาวุธที่ทรงพลังที่มาจากนาโต้ ก็สามารถต้านทานการบุกที่มาจากกองทัพรัสเซียได้ ตลอดสองปีที่ผ่านมานี้ จนกระทั่งความเหนื่อยล้าเนี่ยนะฮะมันมากขึ้น รัสเซียก็มีการเติมกำลังพลที่บอกว่ามันสดกว่าฮะบางทีก็มีการไปเกณฑ์ทหารกันมาตั้งแต่ในช่วง ปีสองปีแรกนะครับในช่วงเวลานั้นครับเกณฑ์ทหารมาก็จริงแต่ก็ทหารใหม่เนี่ยจะยังไม่ได้มีการถูกส่งมายังพื้นที่สนามรบ แต่ก็อาศัยการฝึกฝนจนช่ำชองนะครับจนกระทั่งเข้ามาในปีที่สองและปีที่สามก็จะมีการเติมความสด ฐานใหม่เข้ามายังพื้นที่ในสนามรบครับท่านผู้ชม ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยต่างก็รอคอยสำหรับการส่งมอบเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ที่มาจากพันธมิตรของยูเครนก็ถือว่ารอคอยกันมานานหลายเดือนนะฮะ จนกระทั่งการจัดส่ง เอฟ สิบหก เนี่ยก็เกิดขึ้นจริง หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ แล้วไม่กลัวรัสเซียเนี่ยเขาจะมีการเข้าไปทำลายพื้นที่สนามบินเหรอ ในความเป็นจริงก็คือว่าเขามีการจัดส่งไปจริงๆนะฮะ แล้วก็มีกระแสข่าวตามมาเรื่อยนะฮะ ตั้งแต่การสูญเสียเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยก็มีการปรากฏให้เห็น แต่ว่าข่าวที่มันปรากฏในวันนี้ก็คือว่าการพูดถึงเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะฮะที่พันธมิตรเนี่ยบริจาคให้แก่ยูเครน สามารถสอยเครื่องบินรบของรัสเซียได้เป็นลำแรกครับท่านผู้ชม ก็เป็นกรณีที่เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะฮะทำการสอยเครื่องบินแบบ ซู สามสิบสี่ ในฝั่งรัสเซียตก ทีนี้ข้อมูลตรงนี้ท่านผู้ชมครับมันมาจากหลายแหล่งนะทั้งในแง่ของ Open Source เอง แล้วก็แหล่งข่าวจากผู้เชี่ยวชาญอื่นๆนะ แล้วก็พวกบล็อกเกอร์ทางทหารเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอข่าวตรงนี้ออกมา แต่ท่านผู้ชมครับก็ยังคงมีความเชื่อถือได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ ส่วนอีก สามสิบ เนี่ยอาจจะไม่ได้ครับ ที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะว่าบล็อกเกอร์ทางทหารบางรายเนี่ยเขาก็มีความน่าเชื่อถือได้ครับ แต่ว่าประเด็นข่าวดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มีฝ่ายรัสเซียหรือฝ่ายยูเครนนะครับออกมาพูดถึงหรือว่ายอมรับเป็นการแสดงยืนยันว่า เอฟ สิบหก นั้นทำการสอยเครื่องบินแบบ ซู สามสิบสี่ จริงนะฮะ ตรงนี้ก็คงจะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่ง ก็น่าจะมีการประกาศออกมาอีกไม่นานนี้ฮะ หากว่าเรื่องนี้มันเป็นความจริงขึ้นมาก็แปลว่ายูเครนนั้นได้มีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับไปใช้ในภารกิจนั่นคือการไปปกป้องพื้นที่แนวหน้าอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชม คือการสอยเครื่องบินแบบ ซู สามสิบสี่ ร่วงได้เนี่ยก็แปลว่า เอฟ สิบหก นั้นมันบินไปยังพื้นที่แนวสนามรบในแนวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ หลายเดือนที่ผ่านมานี้ครับ เครื่องบินแบบ ซู สามสิบสี่ นะครับมักจะมีการตื่นตัวเอง จะไม่ปล่อยให้ตนเองนั้นไปอยู่ภายใต้ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครน นั่นก็คือระบบ แพ็ก สอง แพทอตฮะที่มาจากฝั่งของอเมริกาหรือแม้แต่พันธมิตรส่งให้ ซู สามสิบสี่ เนี่ยก็จะทำการบินห่างจากแนวหน้า frontline นะครับอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงระยะหนึ่งที่มองว่ามันมีความปลอดภัย ทีนี้ข่าวที่ เอฟ สิบหก เนี่ยนะฮะจะมีการไปสอย ซู สามสิบสี่ ได้เนี่ยก็แปลว่า เอฟ สิบหก มันได้มีการบินเข้าสู่ในแนว frontline คือแนวหน้าเลยฮะเป็นแนวที่มีการเข้ามาสู้รบกัน แล้วก็คิดว่าพื้นที่แนวหน้าดังกล่าวเนี่ยมันปราศจากซึ่งระบบป้องกันภัยอากาศชั้นยอดในฝั่งรัสเซียนะฮะเช่นระบบ เอส สามร้อย เหมือนกับที่ ซู สามสิบสี่ นะครับก็มักจะมีการแบกระเบิดล่อนนะครับพิสัยไกลแล้วก็ไปโจมตีพื้นที่แนวหน้าของยูเครน มันเกิดขึ้นบ่อยครับตลอดปีที่ผ่านมา คือปัจจุบันนี้ฮะยูเครนเนี่ยก็มีเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก อาจจะกลายเป็น เครื่องบินรบหลักนะฮะของกองทัพอากาศยูเครนก็ได้ในอนาคต เอฟ สิบหก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าก็ตามแต่ฮะเป็นรุ่น A นะที่นั่งเดี่ยว B สอง ที่นั่ง แล้วก็อยู่ในบล็อกประมาณสัก ยี่สิบ นะตัวสุดท้ายแล้วของซีรีส์ A และซีรีส์ B นะครับของไทยเราเนี่ย เป็น เอฟ สิบหก บล็อก สิบห้า นะ โอ ซี ยู ซึ่งถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบหก ที่ยูเครนมีนะฮะของยูเครนเนี่ยก็บล็อก ยี่สิบ จะมีความเหนือชั้นกว่าเล็กน้อยฮะท่านผู้ชม แต่ว่าบล็อก ยี่สิบ เนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงในโครงการครึ่งชีวิตที่เราเรียกว่า Mid Life Update มันก็เลยทำให้เครื่องบินในซีรีส์เก่าๆนะครับสามารถที่จะใช้อาวุธ ในซีรีส์ใหม่ๆได้ก็จะกลายเป็นตัว ซี ดี นะฮะตัว C ที่นั่งเดี่ยวแล้วก็ตัว D สองที่นั่ง ก็มีการยกตัวอย่างว่าหากว่าเป็นรุ่น เอ บี นะครับจะยังไม่มีความสามารถครับใช้พวก มิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยกลางในระยะนอกสายตาได้ แต่เมื่อมีการอัปเกรดในโครงการที่เรียกว่า เอ็ม แอล ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เครื่องบินตัวเก่านะฮะซีรีส์ A และ B เนี่ย สามารถที่จะทำการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยกลางระยะนอกสายตาได้ นั่นก็จะเป็นที่มาของการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม แล้วก็ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder ครับสองตัวนี้ก็จะเป็นมิสไซล์ตัวฉกาจนะครับที่ถ้าหากว่าเป็นในตามข่าวนะ มีการไปสอยซูสามสิบสี่ได้ คือซูสามสิบสี่เนี่ยมันก็เป็นเครื่องบินในตระกูลประเภท ขับไล่ แล้วก็โจมตี แต่ว่าบทบาทที่ผ่านมานะครับตลอดสงครามเนี่ยนะฮะรัสเซียเนี่ยใช้บทบาทของซูสามสิบสี่ในแง่เป็นเครื่องบินโจมตีซะมากกว่า นั่นก็คือการติดตั้งระเบิดจะไม่เน้นบทบาทขับไล่ครับ เครื่องบินขับไล่เนี่ยก็จะยกบทบาทไปที่ ซูสามสิบห้า กับมิกสามสิบเอ็ดใช้ภารกิจการสกัดกั้นกลางอากาศก็จะมีการติดตั้งพวกมิสไซล์พิสัยไกลรุ่นใหม่ๆนะเช่น อาร์ สามสิบเจ็ด สำหรับการติดตั้งบนมิกสามสิบเอ็ด หรือการติดตั้งมิสไซล์รุ่น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่ง ก็จะมีการติดตั้งบนเครื่องบินแบบซูสามสิบห้า เครื่องบินสองแบบนี้ครับก็จะเป็นหัวหอกสำคัญนะครับที่ใช้ในการไล่ล่าเครื่องบินของฝั่งตรงข้ามนั่นคือ เอฟ สิบหก กองเชียร์ในแต่ละฝั่งเนี่ยนะเขาก็อยากจะเห็นครับ เขาอยากจะเห็นเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ในฝั่งยูเครนนะกับเครื่องบินแบบซูสามสิบห้าเนี่ยนะฮะเข้ามาเจอกลางอากาศ ดูซิว่าใครเนี่ยจะสอยใครได้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอข่าวนี้อยู่ครับแต่แน่นอนละมันคงไม่เกิดหรอก